รู้จักคำนำเรื่อง คำศัพท์คำที่หนึ่ง ฝิ่น จุก ทอ นั่ง หนู ชาวนา ชาวเขา ชาวไร่ แผนที่ผ้าไหม ทหาร ตำรวจ เจ็บป่วย งานฝีมือ รับประทาน กะ นิ่ม ลึก แพง ยอม โถม เรื่อง ฟัง ตั้ง เลิก หลุม หมด ราคา ละเอียด ลำบาก แนะนำ ชายแดน สุดเสียง เดือดร้อน ประเทศ หมดแรง หน่วยงาน เสมอ ความทุกข์ พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ในหลวง พระราชทาน ถวายพระพร ทรงพระเจริญ ทรงงาน ตามเสด็จ ฝนเทียม ฝนหลวง โครงการหลวง ที่ทำกิน ประชาชน ราชการ ราษฎร พลังงาน สัตวแพทย์